ใช่แล้วครับ โครงการลงทะเบียนเพื่อสวัสดิการแห่งรัฐปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เนี่ยนะครับ ก็จะเปิดให้รับลงทะเบียนตั้งแต่วันจันทร์ที่ ห้า กันยายนนะครับ จนถึง สิบเก้า ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับ จุดรับลงทะเบียนที่เป็น เป็นจุดให้บริการเนี่ยก็จะมี สำนักงานคลังจังหวัด อำเภอทั้ง สิบสาม อำเภอในจังหวัดสระบุรีนะครับ แล้วก็ธนาคารนะครับ แล้วก็ธนาคารกรุงไทย ธกส ออมสิน ทุกสาขาครับ สำหรับคุณสมบัติอาจจะแบ่งง่ายๆเป็น สอง กลุ่มครับ ก็คือกลุ่มคนโสด พูดง่ายๆคือกลุ่มที่ยังไม่ได้จดทะเบียนสมรส มีอายุตั้งแต่ สิบแปด ปีบริบูรณ์ขึ้นไป อันนี้ก็จะกลุ่มหนึ่ง กับอีกกลุ่มเป้าหมายหนึ่งจะเขาจำแนกเป็นลักษณะเป็นกลุ่มเป็นครอบครัวครับ คือครอบครัวในที่นี้หมายถึงเฉพาะแค่สามีภรรยาที่จดทะเบียนสมรสกันถูกต้องตามกฎหมายนะครับ และถ้าเกิดมีบุตรด้วย บุตรที่มีอายุยังไม่ถึง สิบแปด ปี ก็จะอยู่ในกลุ่มรวมกันที่เรียกว่าครอบครัวนะครับ ครับผม คุณสมบัติเนี่ยก็จะมีทั้งหมดประมาณ แปด แปด เรื่องด้วยกัน แปด ส่วนด้วยกันนะครับ หนึ่งก็คือมีสัญชาติไทยนะครับ สองก็คือมีอายุตั้งแต่ สิบแปด ปีบริบูรณ์ขึ้นไปนะครับ ก็นับได้จนถึงวันที่ สิบเก้า ตุลาซึ่งเป็นวันสุดท้ายในการรับสมัครนะครับ แล้วก็ไม่เป็นภิกษุสามเณรนะครับ นักพจน์ นักบวช ผู้ต้องขัง ผู้ถูกกักกัน ผู้ถูกกักขังนะครับ บุคคลที่อยู่ในสถานสงเคราะห์ ข้าราชการ พนักงานราชการ พนักงานลูกจ้างเจ้าหน้าที่นะครับ ผู้ปฏิบัติงานในหน่วยงานของรัฐนะครับ ผู้รับบำเหน็จรายเดือนนะครับ ผู้รับบำนาญปกตินะครับ หรือเบี้ยหวัดจากทางราชการนะครับ ข้าราชการการเมือง สส สว นะครับ ส่วนที่สี่คือมีรายได้ไม่เกิน หนึ่งแสน บาท ต่อคนต่อปีนะครับ อันนี้กรณีของ คนโสดที่ยังไม่ได้จดทะเบียนสมรสนะครับ ก็นับเฉพาะรายได้ตัวเองไม่เกิน หนึ่งแสน บาทต่อคนต่อปีนะครับ แต่ถ้าเกิดเป็นกรณีครอบครัวต้องดูรายได้ของครอบครัวทั้งครอบครัวด้วย นะครับ รายได้ของครอบครัวทั้งครอบครัวมารวมกันแล้ว หารเฉลี่ยแล้วไม่เกิน หนึ่งแสน บาทต่อคนต่อปี อันนี้ก็จะเข้าข่ายที่จะได้รับการพิจารณานะครับ ห้าก็คือมีทรัพย์สินทางการเงินได้แก่เงินฝากสลากพันธบัตรและตราสารหนี้ภาครัฐไม่เกิน หนึ่งแสน บาทนะครับ และเมื่อรวมกับทรัพย์สินของครอบครัวแล้วเฉลี่ย ต่อคนก็ไม่เกิน หนึ่งแสน บาทเช่นเดียวกันนะครับ ส่วนที่หกคือไม่มีวงเงินกู้นะครับ วงเงินกู้การซื้อบ้านไม่เกิน หนึ่งจุดห้า ล้านบาทนะครับ หรือวงเงินกู้ในการซื้อรถไม่เกิน หนึ่ง ล้านบาทนะครับ เจ็ด คือต้องไม่มีบัตรเครดิตนะครับ และ แปด คือไม่มีกรรมสิทธิ์ในอสังหาริมทรัพย์ หรือกรรมสิทธิ์ แต่ต้องไม่เกินจากที่กระทรวงการคลังกำหนดนะครับก็สำหรับขั้นตอนการลงทะเบียนกรณีของคนโสดที่มีอายุตั้งแต่ สิบแปด ปีบริบูรณ์ขึ้นไปเนี่ยนะครับ อันนี้เนี่ยจริงๆแล้วสามารถลงทะเบียนได้ด้วยตนเองนะครับ ผ่านทาง เว็บไซต์นะครับ เอช ที ที พี บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ ดอท เอ็ม โอ เอฟ ดอท จี โอ ดอท ที เอช นะครับ หรือ เอช ที ที พี เอส นะครับ slash slash welfare dot m o f dot g o dot t h ก็ได้ โดยไม่จำเป็นต้องยื่นเอกสารหลักฐานใดๆเพิ่มเติมนะครับ ครับ ส่วนกรณีของคนที่มีครอบครัวเนี่ย อันนี้อันจะมีรายละเอียดเยอะนิดนึงนะครับ เพราะฉะนั้นกรณีของคนที่มีครอบครัวเนี่ยเพื่อความสะดวกนะครับ ผมขออนุญาตแนะนำอย่างนี้ครับ หนึ่งคือ ให้ไปรับแบบลงทะเบียนเนี่ยครับ จากจุดรับลงทะเบียนมาก่อน อันนี้จะทำให้สะดวกขึ้นนะครับ คือไปรับแบบมาก่อน หลังจากนั้นเนี่ยเอาแบบเนี่ยมากรอกข้อมูลให้เรียบร้อยก่อน เพราะว่าในแบบเนี่ยจะต้องกรอกข้อมูลของตัวเอง และลงลงลงลายเซ็นของตัวเอง พร้อมกับคนในครอบครัว อย่างเช่นในครอบครัวเนี่ยมีสามี ก็ต้องมีข้อมูลของสามีพร้อมกับลายเซ็นของสามี ถ้ามีบุตรอีกหนึ่งคนที่มีอายุ ไม่เกินไม่ไม่ถึง สิบแปด ปีนะครับ ก็ต้องมีข้อมูลบุตรด้วยนะครับ และบุตรก็ต้องลงนามด้วยเช่นเดียวกัน เพราะฉะนั้นเขาจะไม่เสียเวลาตอนที่มาลงทะเบียนที่จุดรับลงทะเบียน คือกรอกข้อมูลมาให้เรียบร้อยก่อน ไปรับไปรับแบบมาเสร็จแล้วก็มากรอกข้อมูลให้เรียบร้อย เซ็นชื่ออะไรให้เรียบร้อยก่อนนะครับ หลังจากนั้นพอพอมาที่จุดรับลงทะเบียนที่ไหนก็ได้ที่สะดวกที่ใกล้บ้านตัวเองนะครับ อย่างที่บอกครับก็มีทั้งสำนักงานคลังจังหวัดอำเภอทั้ง สิบสาม อำเภอนะครับ บางอำเภออาจจะมีกำหนดจุดไว้ประกาศไว้ให้ทราบอยู่แล้วว่าไปลงตรงไหนนะครับ แล้วก็ธนาคารธกสออมสินและกรุงไทยทุกสาขา ท่านสะดวกที่ไหนก็สามารถที่จะถือแบบลงทะเบียนเนี่ยไปยื่นที่นั่นได้เลยนะครับ พร้อมกับบัตรประจำตัวประชาชน ของตัวเองแล้วก็ของสมาชิกในครอบครัวตามที่กรอกข้อมูลไว้นะครับ แล้วก็เมื่อเมื่อเมื่อมาลงทะเบียนแล้วเนี่ยเอ่อ อย่างของสำนักงานคลังจังหวัดเนี่ยจะมีจะมีจัดบัตรคิว ที่อื่นก็เข้าใจว่าจะมีบัตรคิว ท่านก็มารับบัตรคิว แล้วก็รอลงทะเบียนได้นะครับ ประมาณนั้นนะครับ รับแบบเนี่ยไปกรอกข้อมูลอะไรให้เรียบร้อยก่อน ไปเซ็นชื่อให้เรียบร้อยก่อน แล้วค่อยมามามาลงทะเบียน เพราะเพราะไม่งั้นเดี๋ยวอาจจะต้องกลับไปกลับมาหลายเที่ยวได้นะครับ ในกรณีของผู้ป่วยติดเตียงหรือผู้สูงอายุที่มีอายุ หกสิบ ปีขึ้นไปนะครับ อันนี้เนี่ยสามารถที่จะทำหนังสือมอบอำนาจนะครับ และให้ผู้อื่นเนี่ยมายื่นลงทะเบียนแทนได้นะครับ ผู้สนใจท่านใดนะครับ ที่ ต้องการรายละเอียดเพิ่มเติมนะครับ ก็สามารถที่จะติดต่อมาที่สำนักงานคลังจังหวัดสระบุรีได้นะครับ เบอร์ติดต่อเบื้องต้นก็ ศูนย์ สาม หก สาม สี่ ศูนย์ เจ็ด ห้า หนึ่ง ต่อ สามหนึ่งสาม ถึง สามหนึ่งเจ็ด นะครับ ทวนอีกทีนะครับ ศูนย์ สาม หก สาม สี่ ศูนย์ เจ็ด ห้า หนึ่ง นะครับ ต่อ สามหนึ่งสาม ถึง สามหนึ่งเจ็ด ครับ